ฝากถึงแฟนเพลงก้องห้วยไร่ประกาศชัดไม่ช่วยเรื่องนี้ดึงสติก่อนไม่เหลือแม้แต่ลมหายใจ เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งหนุ่มใจบุญที่ช่วยเหลือสังคมมาอย่างต่อเนื่องสำหรับนักร้องลูกทุ่งอีสานชื่อดังก้องห้วยไร่ไม่ว่าจะเป็นการทำบุญต่างๆซ่อมแซมวัดให้ทุนการศึกษารวมถึงช่วยเหลือโรงเรียนในชนบทแต่ถึงแม้จะชอบทำบุญและช่วยเหลือคนที่ได้รับความเดือดร้อนขนาดไหนมีสิ่งหนึ่งที่หนุ่มก้องไม่ยอมช่วยเด็ดขาดโดยเจ้าตัวได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวว่าเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเป็นห่วงจริงๆแฟนเพลงที่ทักข้อความส่วนตัวผมมามากที่สุดคือขอความช่วยเหลือเรื่องเป็นหนี้นอกระบบจากการเล่นเว็บพนันออนไลน์หยุดเถอะครับห้ามใจตัวเองให้ได้ในโลกใบนี้ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเลิกเล่นการพนันออนไลน์ก่อนที่คุณจะไม่เหลืออะไรแม้แต่ลมหายใจของตัวเองงานนี้มีแฟนเพลงเข้ามาคอมเมนต์แสดงความเห็นด้วยกับนักร้องหนุ่มกันมากมายอาทิเห็นด้วยค่ะเลิกเล่นชีวิตก็จะดีขึ้นตั้งใจทำงานดีกว่าค่ะอันนี้จริงค่ะเดือดร้อนคนอื่นคิดได้กะหลิกได้แต่ถ้าคิดบ่ได้ชิบหายแน่ถูกต้องครับใช่จ้าคนใกล้ชิดขอให้ช่วย3รอบหลักหมื่นขึ้นเหนื่อยใจด้วยจริงทำไมตอนนี้คนเล่นการพนันออนไลน์เยอะมากรู้ว่าอยากมีเงินเยอะๆแต่ขึ้นชื่อว่าการพนันมันไม่เคยมีใครดวงดีหรือมือขึ้นที่สุดหรอกหยุดเถอะค่ะเป็นต้น